ตัวใหญ่แล้วนะ นี่ ได้ปลาแล้วทุกคน นี่ โอเค มาเด้อทุกคน สวัสดีครับ อยู่กับคนป่าอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านเข้ามาล่าปลานะครับ วันนี้เราก็เข้ามาอยู่ในป่าหรือว่าในแหล่งน้ำที่เรียบร้อยแล้ว มาดูกันว่าคืนนี้เนี่ยเราจะได้ปลาหรือว่าจะมีปลาให้กับเราล่าไหม หรือว่าเราจะมีวิธีการในการหาปลาอย่างไรนะครับ โอเค ดูสภาพน้ำนะครับ บริเวณใกล้ๆ นี้มันก็จะเป็นป่าใหญ่ แล้วก็แหล่งน้ำอยู่ตรงนี้ น้ำใสๆ นะครับ โอเค มาดู นี่ก็จะเป็นเพื่อนๆ ของผมนะ เขากำลังเตรียมอุปกรณ์ที่จะไปล่าปลานะครับ มาดูนะครับ มาดูอาวุธที่เราจะเอามาล่าปลาในคืนนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้า แล้วก็ เราก็มีเตรียมข้าวมาด้วย
มันเน่าอ่ะ
นี่ก็จะเป็นสภาพของทีมของเราในคืนนี้นะครับ
ติดตามนะท่านผู้ชม ตามเราไป
มาดูกันว่านี่ก็จะเป็นกองไฟของเรา เราก็กำลังที่จะก่อไฟนะฮะ และจะเตรียมไปหาปลามาย่างอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวรอให้มันมืดก่อน แล้วก็เราก็จะไปดำปลานะครับ นี่ สภาพน้ำก็ใสมากๆ แล้วก็สะอาดมากๆ มาดูครับ ตอนนี้เราก็มาหาให้มันได้กับข้าวในคืนนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยกินข้าวเสร็จเราก็ค่อยเดินไปหาต่อนะฮะ จันเจ้า จันเจ้า โอ้โห ได้ปลาแล้วนะครับ นี่ดูสิ ได้ปลาค้อลายแล้วก็ โอ้ ได้เยอะแล้วนี่ ก็ คนนี้ก็กำลังที่เก็บผักกุดไปแกงกับปลานะฮะ นี่ดูสภาพปลานะครับ โอ้โห ตัวใหญ่แล้วนะ นี่ โอเค ตอนนี้เราก็ก่อไฟได้แล้วนะครับ เราก็เตรียมมาทำกับข้าว หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปล่าปลานะครับ แล้วก็เพิ่งไปหาปลามาได้ นี่ ได้เล็กๆ น้อยๆ นะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นสาหร่ายนะ โอ้โห ไข่ของสาหร่ายนะ น่าอร่อยมากๆ เลยนี่ แล้วก็มีผักกุดด้วย เรากำลังที่จะเตรียมแกงผักกุดกับปลานะครับ นี่
ก็มีหม้อแห้งนะ
กำลังที่จะแกงนะ โอเค
แกงปลาดิบเลย
ทีนี้ก็เตรียมน้ำเสร็จแล้ว ก็เอาปลาลงไปเลยเนาะ โอ้
ดีโด
โอ้ ตัวใหญ่นะตัวนี้
ฉลาดนะครับเพื่อน
ใส่ลงไปเลย ก็เล็กๆ น้อยๆ เพื่อกับข้าวในคืนนี้นะครับ แล้วก็จะใส่ปลาลงไป รอให้น้ำเดือด แล้วก็จะเอาผักกุดลงไปนะครับ โอ้ ตอนนี้กับข้าวของเราก็สุกแล้วนะครับ บอลเจฮะ
ปลาครับเพื่อน ปลา ปลา
ปลาพร้อมกับผักกุดแกงนะครับ แล้วก็มีพริกแห้งด้วย
แซ่บ
โอ้ มาเด้อทุกคน กินข้าวกับทีมล่าปลาของเราในคืนนี้นะครับ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปหาปลานะ มาดูกันว่าคืนนี้จะมีปลาหรือเปล่านะครับ โอเค น่าอร่อยมากๆ นะครับ โอเค ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ เราก็จะเตรียมไปล่าปลาแล้ว อีกคนหนึ่งก็ไปดำแล้ว จวนเจ เรากูมันดีนะนะ ฮะ นี่ก็เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ไปดำปลาแล้วนะ สำหรับผมก็แบกข้าวของของเรานะ ผมไม่ดำ รอให้เขาหนาวแล้วก็ผมก็จะเปลี่ยนนะ โอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าคืนนี้จะมีปลาหรือเปล่านะครับ โอเค ไปเลย โอ้ ได้ปลาแล้วทุกคน นี่ โอ้ ตัวใหญ่นะตัวนี้ นี่ เขาก็ไปดำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บปลานะครับ นี่ ดูนะครับ กุ้งครับ มีกุ้งครับ โอ้โห กุ้งสี่ตัวนะครับ นี่ อุ้ย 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 โอ้โห ตัวใหญ่ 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 ทุกคน ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ปลาครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากครับ นี่ นี่เลย
ปลาเขาเลยเพื่อน
โอ้โห ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ตัวนี้คล้ายปลาค้อลายนะครับ แต่มันไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นปลาธรรมชาตินี่แหละ <laughs> ได้อีกเพิ่มแล้ว โอ้โห เยอะมากนะครับ นี่ก็ได้มาเยอะมาก เดี๋ยวหาต่อไปนะครับ นี่เพื่อนเขาก็ไปก่อนหน้าเราแล้ว ตรงนี้ด้วย ทางนี้ด้วย มาดูครับ อุ้ย โอ้ย โอ้ ปลาครับ นี่ ตัวใหญ่นะ ดูสภาพนะครับ ได้ปลาเพิ่มแล้วนี่ อุ้ย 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 Tsis muaj chaw ntses nkaus yom. ปลานะครับ โอเค ได้แล้วนี่ ตัวนี้คือปลากั้งนะครับ ตัวใหญ่มาก โอ้โห Tsoom muab pom, maj mam xauj. โอ้ ตัวใหญ่มากครับทุกคน นี่ โอ้ ใหญ่มากนะตัวนี้ นะครับ ตัวใหญ่มากครับ นี่ โอ้โห ตัวปลานะครับ ปลาใหญ่มาก นี่ โอ้ ตัวใหญ่มากตัวนี้ ดูสิ ตัวใหญ่มากครับ นี่ ตอนนี้ก็เราหาปลามาหนาวมากๆ ก็มาก่อไฟตรงนี้ <laughs> มาดูปลาของเรากันบ้างนะครับ โอ้ นี่ ขยะ โอ้ ได้เยอะมากนะ นี่ สักประมาณ 10 โลนะฮะ หนักมากเลย ตัวใหญ่ ตัวเล็ก โอ้ เดี๋ยวเราก็จะมาย่างปลากินนะ ก่อไฟตรงนี้ หนาวมากเลย มาเด้อทุกคน
ปลา
ตอนนี้ปลาของเราสุกไปที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ก็ต้องเต็มพอนะ
เอาชอบเลย
แล้วก็กำลังที่จะมากินกับข้าวนะ มา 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 เออ เตะมันพงหน้า มาเลย มาเลย
อร่อย กูละมันได้เหรอเนี่ย
อร่อยมากครับ
อะไรบ้าง
ข้าวเหนียวครับ
อร่อยนะ
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าทุกคน เช้านี้เราก็ จากเมื่อวานที่เรายิงปลามาถึงที่นี่ เราก็มาก่อไฟตรงนี้ แล้วก็มานอนอยู่ที่นี่ และมารมควันให้กับปลาของเราให้มันแห้งเนาะ แล้วหลังจาก แล้วเราก็จะกลับไปที่เมื่อวานเรามาถึง แล้วก็เราจะเอาปลานี่ไปทำกับข้าว และเราจะกลับบ้านแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูสภาพปลาของเรากันบ้าง ว่ามันจะหน้าตาอร่อยแค่ไหนเนาะ โอเค นี่เลย นี่ก็จะเป็นสภาพปลาของเรา ก็เรารมควันให้ทั้งคืนก็แห้งแล้วเนาะ หน้าตาก็อร่อยมากๆ นี่ ก็ได้ประมาณ 10 กว่าโลนะ อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้อะไรกลับบ้านเนาะ แล้วก็มาห้าคน ดูที่นอนของเรา นี่ หนาวมากๆ เลย ไอ้คนนี้เอาใบตองแห้งมาทำเป็นผ้าห่มเลยเนาะ นี่ โอ้
ก่อไฟเหรอ
โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาปลาพวกนี้ไปทำกับข้าวเช้า แล้วก็จะกลับบ้านแล้ว